สวย สวยพังก็สวยเฮ็ด โอ้ยได้เลยในคลิปนี้ ปูอัด ไป
แป้งข้นได้แบบนี้ค่ะ
เอามาไกลๆเลยสิ
สีแป้งมาแม่โอ้ย
เฮ้ยตอนนี้ต้องหั่นไส้ก่อนแม่ ใส่ปูอัดอย่างเดียว
นี่บ่กล่องเดียวเอ้ย
ฮะ
บ่กล่องจ้ะ
จะสั่นอะไรด้วยใส่
ใส่กล่อง สิบอันได้ปะ
ป้าซื้อสี่พันบุ
บอกเขาว่า
สองกล่องบุ ตอนนี้เรากำลังจะทำ เอาคนเลยเด้อ หาขี้ออกมาไหม
เอาดำๆลงแม่ออกแม่
นี่อะไรวะ
เดี๋ยวแม่ไปเอาไส้ลงค่ะ ยอดใจค่ะ
อือโอ้ ยเฮ็ดหยังเนี่ย
จูอะไรเอาไปพูไหม
เท่อันดำๆเอาก่อนเด้อ
ไม่ใส่อะไรอันคีบนะวะ
นี่
แทนที่คนสิไปอยู่ทางนั้น จักตัวใดใส่แล้ววะ ตัวนี้ตัวนี้ เอาอย่างนี้ ว้าย
ไปเลย
ว่าทุกคน อันคือติดเนาะอะไร
เป็นยัง ปลาใส่หม้อ
แป้งมันน้อยเพราะว่าเราต้องใส่สามรอบนะคะพอดี โอ้โหตอนนี้กำลังงามแล้ว แม่ค้าจนเมื่อยแล้วเนี่ย
อื ม มือใหม่ครับทำจ้า
พวกแม่ค้านับเลยนี่
มันน้อยโพดอันเนี้ยแบบ
หมอนี่ยังสิบทันละ
โอ้กำลังสวยเลย
เอาเฮ็ดหลายคนเลย
โอ้ยหลายคนได้อยู่ดอก ชิม ยังไม่ชิมเลยตัวนี้
แม่ค้าเฮ็ดยังไปชิม
ตัวนี้กรอบตัวนี้กรอบนะพอดี
มันก็มันก็มันก็ก้อนใหญ่อีกตัวนี้นะ พริกแน่นะแม่ตัวนี้ตัวนี้
พริกแล้วกินนี่ เห็นบ่คะ ผู้คักว่าตอนนี้
มือใหม่เฮ็ดเฮ็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ซื้อห้าแถมหนึ่งมื้อนี้
เงินเบิดโปเอาตัวไหนมา
โปรโมชั่น
มือเดียว
มื้อเดียวเท่านั้น
แดง
เออ ใส่ผักเด้ผักกะหล่ำแล้วมันก็คักอะไร
ห้ามเลยตัวนี้ตู้
มื้อนี้มีใส่อย่างเดียวปูอัด
เสียบลงหอมอะ
อืม
สุกแล้วใช่
เอ้ามันนี่น้อยนึง
หม้อก็อันเดียวเนาะ
อืม ห้ามหมดเลย
กวนของเฮาได้นี่เฮาจะนี่
อือจองจอง ให้ใส่ก่อนนี้
ไปที่บ้านหน้าครูซึ่งโตน้ำหลังเด้อ
คนจองหลายเลยตอนนี้ มาเฮ็ดเองเลย <laughs> ลูกค้าเฮ็ดเองเลย
<laughs>
แม่ค้าเป็นวินบ่
ยัง โอ้ย
ใจเย็นเด้อลูกค้าเด้อ
สองสิ
นี่นะนี่นี่นี่
ส่งหน้าโคก่อน
เฮ็ดส่งพร้อมได้นี่ได้ แม่ค้าเป็นวินบัดเดียว
เอาลงแม่ตอนหลุมว่างนี่ มีไหม อ่ะได้เลยนะ
ว้าเป็นตาแซ่บไปเลย
โย่
อย่าพาวไทยเด้อพูดมาเด้อ
อย่าว่าลำคาญทาไหม ใส่ใส่กล้อง เออ จับใส่เองนี่
ตัวนี้มีแป้งติ
จับ
ทีมเลยแน่นตื้มเลยเป็นอะไรตื้มน้ำตาลแล้วน้ำตาลตื้ม
เออก็ได้ กดบ่แห้งเออเปิดแฟลชได้ยังวะ
ก็ได้นี่คือให้ตื้มมันละ
ป้าตักตัวนี้กรอบมาตัวนี้
แค่หกอัน
ขี้หยัง
เบิ้ลล่ะพอเลยเบิ้ลล่ะ
นี่อ่ะ
เสียได้เบิ้ลแปลงเดี๋ยวจะออกไปหาขายนะ
มือจับแล้วนะ
คิดอย่างไร
ให้มันลงกัน มันแป้งมันบ่อยากลงมา
บ่เป็นแป้ง <laughs> นี่
เออมายองเนสนี่
มันคือข้าวผสมอี
สาลายสาลาย ใส่สาลาย อ่ะ เซียนไปใส่วะ
เบิ้ลเลยดิ
ใส่บ่ได้
ตอนใหญ่แค่ว่ามาลองดิ ว่าตอนใหญ่แท้
เอาได้ชิปอันได้ฮะ
สี่ รอบแรกเท่าไหร่ก็ การรอบแรกค่ะ
มันหั่นน้อยใช่ไหมก็ได้ชิปห้าอันก็ได้
ยังยัง
พอละ ประหยัดของ